โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะครับผมในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกม Anime Fighter Simulator กันอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม แล้วก็ภายในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำระบบต่างๆ ภายในตัวเกมนั่นเองนะครับผมที่ทุกคนเนี่ยสงสัยกันเข้ามานั่นเองครับผมไม่ว่าจะเป็นตู้หรือระบบอะไรก็แล้วแต่นั่นเองนะครับผมก็จะมาอธิบายไว้ในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปเนี่ยก็ขอฝากเพจ BewzXD ไว้ด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเพจของผมเองนะครับซึ่งเพจนี้นั่นเองนะครับก็จะเอาไว้ติดต่องานรับสปอนเซอร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็รับ AFK map ต่างๆใน Roblox นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Anime Champion หรือ Anime Fighter นั่นเองนะครับผมหรือว่าเกมอื่นๆเนี่ยก็ลองทักมาคุยกันก่อนได้นั่นเองนะครับผมซึ่ง rate ราคานะครับก็จะอยู่ที่ 12 ชั่วโมง 40 บาทนั่นเองนะครับอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะโอเคนะครับพวกระบบต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการที่แนะนำตรง Time Chamber ก่อนเลยนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่า Time Chamber เนี่ยมันมีตู้อะไรต่างๆนานามากมายเลยนั่นเองนะครับผมแบบว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยก็อาจจะสงสัยกันเยอะเนาะว่าแบบแต่ละตู้มันสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับภาพก่อนนั่นเองนะครับอ่ะจะได้แบบเห็นกันทั่วถึงเนาะอ่ะก็สำหรับตู้แรกนะครับก็ขอเริ่มจากเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้ up level นั่นเองนะครับผมซึ่งตู้ up level เนี่ยมันก็ปกตินะครับตามชื่อเนาะก็สามารถเอาไว้ up level ได้นั่นเองนะครับผมถ้าเราใส่ตัวเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมกด incubate เข้าไปมันก็จะแบบ up level ให้นั่นเองนะครับผมเห็นไหมตันแล้วแป๊บเดียวซึ่งนะครับตู้ up level เนี่ยก็แนะนำว่าให้ปลดด่านมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมมันก็จะเพิ่ม max level ไปนั่นเองนะฮะแล้วก็ทำ quest จากการลงอินเนาะแบบว่าลง Infinity แบบ Tower อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมมันก็จะเพิ่ม max level ของตู้นั่นเองนะครับผมหรือว่าจะเป็นการลง dungeon นั่นเองนะฮะท่านผู้ชม ก็อันนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เพราะว่าสมมุติว่าเราเปิดด่านท้ายมาแล้วเนี่ยก็ให้เรานะครับมาทำการอัพตู้นี้ไว้ก่อนนั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นการที่จะอัพเลเวลตัวละครเรานั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับมาที่ตู้ที่2นะครับผมเป็นตู้ของกิมมัวนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้นะครับเท่าที่ผมรู้มานะก็น่าจะได้มาจากการเปิดด่านนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการเหมือนกับว่าสุ่ม passive กับติดตัวอะไรประมาณนี้เนาะก็ปกตินั่นเองนะครับผมสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเจ้า Candy Cane แล้วก็ Anti Magic นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ใช้เจ้า Anti Magic อยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าสุ่มหา Candy Cane ไม่ได้สักทีนะครับผมแล้วผมก็ไม่คิดที่จะเสี่ยงสุ่มด้วยนะครับเพราะว่าผมมองว่าไอ้ Anti ไอ้ Magic เนี่ยมันก็ดีแล้วนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ก็หาได้จากการเปิดด่านเนาะอันนี้ก็ปกติเลย มาที่อันนี้นะครับผมเป็น Weapon Machine นั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้นะครับก็จะเขียนตรงตัวเลยว่า this is a hardcore only feature นั่นเองนะครับผมก็คือใช้สำหรับโหมด hardcore นั่นเองนะครับผมอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะอยู่ตรงไหนนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่ะสำหรับ hardcore mode นั่นเองนะครับผมก็สามารถเอาไปเล่นดูกันได้เนาะอ่ะก็ประมาณนี้เลย มาที่อย่างที่ 3 นะครับผมเป็นข้างๆมานะก็เป็น Shiny Machine นั่นเองนะครับผมซึ่ง Shiny Machine เนี่ยก็จะเอาไว้ทำ Shiny นั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยนะอ่ะสมมุติว่าเรามีตัวละครที่ต้องการทำเป็น Shiny นะครับผมแล้วมันก็จะขึ้นเป็นผลของระดับนั้นๆนั่นเองนะครับผมสมมุติว่าของผมนะครับเป็น Demonic นั่นเองนะครับผมมันก็จะให้แบบว่าใช้ผล Demonic นั่นเองนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมลองใส่ตัวเลขให้ดูนะมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาอย่างนี้นั่นเองนะครับผมถ้าเรากด convert ไปเนี่ยมันก็มีโอกาสออกทั้งสีเขียวแล้วก็สีแดงเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนั้นเนาะสำหรับตู้ทำ shiny อันนี้ก็จะเป็นสำหรับที่ทำ shiny อยู่แล้วมันก็จะไม่สามารถทำได้นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างเป็นตัวแบบนี้เห็นไหมอันนี้มันเป็นระดับ common ก็ใช้ผล common นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะสำหรับตู้ shiny machine มาที่ตู้ต่อมานั่นเองนะครับเป็น transfer นะครับผมซึ่งอันนี้นะครับก็จะเอาไว้สำหรับ passive นั่นเองนะครับผมก็คือแบบว่า สมมุตินะครับสมมติว่าผม clone Golden Luck มาเยอะเนี่ยแล้วผมต้องการที่จะสลับให้กับตัวที่มันเรียกว่าไงเจาะรูแล้วเนาะสมมติว่าเป็นตัวนี้แล้วกันมีว่ามาอ่ะสมมติว่าผมจะสลับมาให้ตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็จะทำการเอาตัวที่มี buff นะครับไว้ที่ฝั่งซ้ายมืออ่ะดูนะ แล้วก็เอาตัวที่ต้องการสลับให้เนี่ยอยู่ฝั่งขวานั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยนะแล้วเราเนี่ยทำการเลือกนะครับผมอ่ะตรงนี้นะเลือกแบบที่ passive อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็กด transfer ไปนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วเรามาดูกันนะนี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นแล้วครับว่ามี Golden Luck บวก1นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะถ้าใครมีแบบว่าเจาะรูมาแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถใส่ได้2ช่องเลยนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมผมเลยแนะนำว่าให้แบบว่าถ้าได้ buff พวก secret มาอะไรประมาณนี้ก็แนะนำว่าให้ไปโคลนก่อนนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมประมาณนี้เลยนะมาที่อันต่อมานะครับผมเป็นระบบออร่านั่นเองนะครับผมซึ่งออร่านะครับก็หาได้จากดันทองนั่นเองนะครับผมเขียนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผม dungeon boss นะครับก็คือได้จากการตีบอสเสร็จนั่นเองนะครับผมถ้าเราตีบอส drop เนี่ยมันก็จะขึ้นด้านบนนะครับว่า drop แต่ถ้ามันไม่ drop เนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นอะไรนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งแต่ละออร่าเนี่ยมันก็มีความสามารถแตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบวก 750% time แล้วก็บวก500 luck นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะเป็น 500%นะครับผมประมาณนี้เลยมาที่อันต่อมานะครับผมเป็นผมเปิดไมค์ในเกมอยู่แล้วนะปิดก่อนโอเคนะครับมาที่อันต่อมานะครับผมเป็นแบบว่าเอาไว้แบบแลกเปลี่ยนนะครับผมเป็น passive token นะสมมติว่าผมมีหินสีฟ้าเนี่ยต้องการที่จะแลกมาเป็นสีม่วงเนี่ยก็กด convert ไปนั่นเองนะครับผมซึ่งสีฟ้ามาเป็นสีม่วงนะครับใช้อยู่ที่200นั่นเองนะครับผม ก็จะได้สีม่วงมา 10 นั่นเองนะครับแล้วก็เอาสีม่วงเนี่ยไปเป็น passive transfer ก็คือเอาไปสลับนั่นเองนะครับผมเป็นเหรียญสลับนะก็ใช้ทั้งหมด200ในการทำเป็น1 transfer นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่ง2อันนี้เนี่ยก็จะหาได้จากInfinity Tower นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะมาที่อันต่อมานะครับผมเป็น Ascension นั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นไว้สำหรับตัว Heavenly นั่นเองนะครับผมเป็นหวังลี่นะก็ประมาณนี้เลยชื่อหวังลี่หรืออะไรสักอย่างแหละจำชื่อไม่ได้นะครับผมแต่ว่าโอกาสออกเนี่ยมันยากมากๆนะครับผมก็ดูจาก Star Breakdown เนี่ยผมเปิดไปประมาณด่าน Stone ผมเปิดไปประมาณ 172M ด่าน God ผมเปิดไป 112M นะครับก็ยังไม่มีวี่แววนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ บอกเลยว่าออกยากจริงๆนะครับผมมาที่อันต่อมานะครับผมเป็น Passive ตรงนี้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตู้สุ่ม Passive นั่นเองนะครับผมก็เอาไว้สำหรับสุ่ม Passive ปกตินั่นเองนะครับผมซึ่งตู้นี้ก็จะใช้สีฟ้านั่นเองนะครับผมอ๋อแล้วก็ตู้นี้เนี่ยมันก็จะใช้ถูกกว่าตู้สีม่วงนั่นเองนะครับผมเพราะว่าโอกาสออกเนี่ยมันน้อยกว่านั่นเองประมาณนี้เลยแต่เรามาดูที่ฝั่งนี้กันต่อนะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้สุ่ม passive เหมือนกันนะครับแต่ว่าใช้สีม่วงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ใช้ shard ปกติทั่วไปเนี่ยเยอะกว่าด้วยเห็นไหมอันนี้ใช้อยู่5ใช่ไหมด่านเมื่อกี้ใช้อยู่1นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยก็โอกาสออกเนี่ยก็แนะนำว่าให้สุ่มตู้นี้นะครับผมเพราะว่าโอกาสออกเนี่ยมันเยอะกว่านะแต่ว่ามันก็จะเปลือง shard ไปนิดนึงนั่นเองนะครับผมเรียกว่าไม่นิดนึงแหละเรียกว่าเยอะเลยนะครับผมประมาณนี้นะโอเคนะครับผมมาที่ตรงนี้กันบ้างนะครับผมเป็น shard convert นั่นเองนะครับผมก็จะเอาไว้สำหรับแบบว่าแปลง shard นั่นเองนะครับผมสมมุติว่าผมมีด่าน My Hero นะครับผมก็ใช้อยู่ที่100แล้วกันอ่ะกดเย็ดไปมันก็จะแปลงเป็นด่านถัดไปนั่นเองนะครับผมเป็นด่านของ Attack on Titan นั่นเองนะครับผมก็แปลงได้ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับปุ่มด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเอาไว้สลับโหมดนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นอันนี้มันเป็นโหมดของด่านถัดไปนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมลองกดปุ่มครั้งหนึ่งดูนะครับเห็นไหมมันก็จะขึ้นว่า previous ก็คือแบบว่าก่อนหน้านั่นเองนะครับผมก็เอาไว้สำหรับการสลับแบบว่า shard ไปมานั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะอ่ะมาที่ตู้ต่อมานะครับผมเป็นตู้ convert เหมือนกันนะครับอันนี้ไว้สำหรับแบบว่าทำหินสีนั่นเองนะครับผมสมมุติว่าผมมีหินสีแดงนะครับอยู่ที่ 7,000 ใช่ไหมแต่ว่าผมต้องการเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับผมก็กดเลือกไปนะครับแล้วก็เลือกเป็นจำนวนที่ผมต้องการเนาะอย่างเช่นผมต้องการ 1,000 กด yes ไปแล้วเราก็ทำการมาคลิกที่ด้านบนตรงนี้นั่นเองนะครับผมว่าเราต้องการสีอะไรนั่นเองนะครับมันก็จะมีทั้งหมด 6 สีนั่นเองนะครับผมก็จะเลือกเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับผมมันก็จะแปลงเป็นจากสีแดงเป็นสีเขียวที่ 250 นั่นเองนะครับผมแล้วก็ผมก็กด Open มาเลยก็จะได้มาแล้วนั่นเองนะครับผมและ shard สีแดงของผมก็จะหายไปนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะเป็น Time God นั่นเองนะครับผมเป็นบอสปกตินั่นเองนะครับผมแต่ว่าบอสตรงนี้เนี่ยมันจะ drop ของเรื่องเขาเรียกว่าไงนะมันเป็น shard สีขาวอ่ะผมขอหาดูก่อนอ่ะอันนี้นะครับผมก็คือบอสตัวนี้คือเราตีไปเลยนะครับผมมันก็จะ drop Evolution Shard มานั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมตีให้ดูนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะเรื่อง damage ผมไม่แน่ใจว่ามีผลไหมนะแต่ว่าผมใช้ทีมไหนตีมันก็โอกาส drop ก็แล้วแต่นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมันจะ drop ขึ้นมานะเดี๋ยวคอยดูอ๋อแล้วผมลืมบอกไปนะครับซึ่งหินนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับแบบว่าก็สำหรับหินนี้นะครับก็เอาไว้ทำซองจินวูได้นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้เลยนะอันนี้ก็คือปล่อยตีไปนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ AFK ห้องกาลเวลาเนี่ยก็สามารถมาตีบอสตัวนี้เล่นๆได้นั่นเองนะครับผมแต่ทำไมมันไม่ drop เลยว่ะ drop หน่อยสิ drop หน่อยสิไม่ drop เลยอ่ะท่านผู้ชมตอนยังไม่อัดคลิปด้วย drop รัวๆเลยนะโอเคนะครับว่าไม่เป็นไรนะครับผมก็ให้รู้ไว้ว่ามัน drop shard นี้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็มาที่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นระบบ dungeon นั่นเองนะครับผมตรงนี้เลยนะซึ่ง dungeon ตรงนี้นะครับก็มันจะมีให้แบบว่าซื้อประตู rank E นั่นเองนะครับผมก็ไอ้เจ้าที่ซื้อเนี่ยมันก็จะสามารถหาได้จากดันทองนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมมันก็จะมีประตูให้เลือกอย่างนี้นะแล้วก็เราต้องการจะเปิดประตูไหนก็สามารถกดใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับของที่ drop จากประตูเนี่ยมันก็จะสามารถเอาไป EVO ตัวได้นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมประมาณนี้เลยนะตัวที่ EVO ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม มีตรงไหนอีกไหมที่ผมยังไม่ได้รีวิวสำหรับ Time Chamber เนี่ย ไม่น่ามีแล้วปะโอเคไม่น่ามีแล้วนะผมขอออกไปสู่โลกภายนอกก่อนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาเริ่มจากตู้อวตารก่อนเลยนั่นเองนะฮะซึ่งตู้อวตารตรงนี้เนี่ยก็คือมันเป็นการที่เอาเจ้าตัว DY ของเรานะครับมาสังเวยนั่นเองนะครับผมขอใช้ศัพท์นี้แล้วกันเนาะเพื่อเป็นการที่แบบว่าเข้าใจง่ายๆนั่นเองนะครับผมก็คือซึ่งถามว่าอวตารเนี่ยทำไปแล้วได้อะไรนั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับอวตารนะครับก็หลังจากที่ทำมาแล้วเนี่ยมันจะได้ที่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็จะเป็น stat ของเจ้า DY ตัวนั้นๆเนาะสมมุติของผมเป็นเบจิโต้นะครับผมก็ทำการสังเวยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะได้มาเป็นตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเพิ่ม damage มาคูณ9นะครับแล้วก็เพิ่ม crit chance เป็น 60% นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็สำหรับเหรียญเจ้าตัวนี้นะครับก็สามารถหาได้จาก Infinity Tower นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะแล้วก็หลังจากที่เราสังเวยมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยให้เรามาที่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมเป็นตู้ level up นั่นเองนะฮะมันก็จะให้เราเนี่ยทำการอัปเกรด stat ไปนั่นเองนะครับผมก็อันนี้ผมก็อัปเกรดตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งไอ้สมุดพวกนี้นะครับก็จะสามารถหาได้จาก Infinity Tower เช่นเคยนะครับผมรวมถึงไอ้ก้อนกลมๆนี้ด้วยนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะแล้วก็สำหรับไอ้สมุดกับไอ้เนี้ยมันต่างกันยังไงนั่นเองนะครับผมสมุดนะครับมันจะสามารถอัพได้แค่ข้างเดียวนั่นเองนะครับผมมันจะมี ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาใช่ไหมสมมติว่าผมต้องการที่จะอัพ crit chance เนี่ยแล้วผมใช้สมุดเนี่ยมันก็จะอัพได้แค่ข้างเดียวนั่นเองนะครับผมสมมติว่าเราต้องการที่จะอัพสองข้างนี่เป็นยังไงนะครับผมก็คือกด double upgrade ตรงนี้นั่นเองนะครับผมมันก็จะใช้เป็นก้อนกลมๆตรงนี้นั่นเองนะฮะเป็นอันนี้นะ มันจะเขียนว่า Avatar Double Up นั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็หาได้จาก Infinity Tower เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผมก็คือลงอันเดียวแบบว่าคุ้มเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นระบบ craft นะครับผมซึ่งระบบ craft ก็จะมีอยู่ทุกด่านนั่นเองนะครับเพียงแค่ใช้ mythic แล้วก็หิน shard จากด่านนั้นๆเองนะครับผมแต่ผมก็บอกว่าระบบ craft ก็ไม่ค่อยแนะนำนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มเนาะเอาตัวละครพวกนี้ไปเจาะรูดีกว่านั่นเองนะครับผมมาที่ด่านนี้กันเลยนะครับผมซึ่งด่านนี้ก็จะเป็น Challenge Machine นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับ Challenge Machine เนี่ยก็จะเอาไว้อัพ stat ตัวละครนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะมันก็จะใช้ผลจากตัวระดับนั้นๆนั่นเองนะครับผมก็คือถ้าเราอัพไปนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะเห็นไหม stat มันจะต่างจากเดิมประมาณ ไม่ค่อยเยอะมากนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเอาไปเจาะรูหรือว่าเอาไปทำ DNA แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเปรียบเทียบไปดูนะเห็นปะอันนี้คือผมไปทำ DNA นะครับผมก็จะเพิ่มมา 40 เลยนั่นเองนะครับผมบอกได้เลยว่าเยอะมากๆนั่นเองนะฮะก็คือแนะนำว่ายิ่งเจาะรูแล้วก็ยิ่งทำ DNA เนี่ยยิ่งดีนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะแล้วก็มาที่ต่อไปนะครับผมมาที่ดันต้นไม้กันเนาะดันต้นไม้เนี่ยก็สำหรับดันต้นไม้นะครับก็จะเอาไว้ทำการเปิด max นั่นเองนะครับผมซึ่งผมแนะนำว่าให้ลงไว้นะเพราะว่าในการเปิด max เนี่ยมันเปิดทีละ 2,000 กว่าๆถึง 3,000 เลยนะครับผมก็โอกาสออกเนี่ยพวกตัว DY ตัว Secret อะไรประมาณนี้มันก็จะออกเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมดีกว่าไปเปิดธรรมดาเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับดันต้นไม้นั่นเองนะฮะอ่ะแล้วก็มาที่ตู้ Limit Break นั่นเองนะครับผมซึ่งตู้ Limit Break ตรงนี้นะครับก็จะเอาไว้สำหรับการที่ ทำการเจาะรูนั่นเองนะครับผมถ้าเจาะรูก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะมันจะมีแบบว่าอ่ะไอ้รูปดาวตกอยู่ตรงท้ายชื่อนั่นเองนะครับผมซึ่งเจาะรูนะครับก็จะแบบว่าจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยสามารถใส่ได้2 passive นั่นเองนะครับผมซึ่งก็แนะนำว่าให้ทำไว้เหมือนเดิมนั่นเองนะฮะแล้วก็เงื่อนไขในการเจาะรูนะครับต้องเป็นตัวละครระดับ mythic ขึ้นไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็น shiny ด้วยนั่นเองนะครับก็คือเราจะใช้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับในการเจาะรูนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวตรงกลางนะครับก็จะเป็นตัวที่คงอยู่ส่วนตัวซ้ายตัวขวาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่หายไปนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะสำหรับการ limit break นั่นเองนะครับผมหรือว่าเจาะรูนั่นเองนะฮะมาที่ต่อมานะครับผมเป็นตู้แบบว่าอ่ะตู้ที่ทุกคนรอคอยนะครับผมเป็นตู้โคลนนั่นเองนะครับผมซึ่งตู้โคลนนะครับก็จะสามารถโคลนได้ทุกอย่างเลยนะครับผมยกเว้น Passive DY นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะแล้วก็พวก Demonic เนี่ยถามว่าโคลนได้ไหมก็โคลนได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าดูเวลานะฮะ ก็ใครอยากรอก็รอไปนะครับผมไม่รอดีกว่านั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะแล้วก็ตู้โคลนนั่นเองนะครับผมก็แนะนำว่าให้โคลนตัว common ที่มันมี buff secret อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันจะใช้เวลาประมาณแค่ 30 วินั่นเองไม่ใช่สิ30 นาทีนั่นเองนะครับผมขออภัยด้วยโคลนไว้โคลนไว้แล้วก็เอาไปแบบว่าสลับ passive ให้กับตัวที่เจาะรูนั่นเองนะครับผมมันจะทำให้เรานะครับไม่ต้องไปเปลืองแบบว่าในการสุ่ม passive หาอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็สุ่มให้ตัว common มาแค่ตัวเดียวเนี่ยแต่ว่าสามารถโคลนได้เป็น 10 เลยนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าไอ้ passive DY เนี่ยมันไม่สามารถโคลนได้นั่นเองนะครับผมคือถ้าโคลนได้ผมก็โคลนไปแล้วนั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมหรือว่าใครที่ต้องการจะโคลนพวกตัวที่เจาะรูก็สามารถโคลนได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าเวลาเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับตู้โคลนโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาที่ตู้ทำ DNA ดีกว่าเนาะอยู่ที่ด่านนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับตู้ทำ DNA นะครับก็เงื่อนไขก็เหมือนกับว่าไอ้ตู้เจาะรูเลยนะครับแต่ว่าเราต้องใช้ตัวเจาะรูนะครับทั้งหมด 3 ตัวเลยนั่นเองนะครับผมเงื่อนไขเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแต่เปลี่ยนเป็นจากตัว shiny เป็นตัวเจาะรูนั่นเองนะฮะแล้วก็หลังจากที่เราทำ DNA แล้วนะครับมันก็จะสามารถปลด stat ตรงด่าน Destiny Island ได้นั่นเองนะครับผมถ้าใครสังเกตนะเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับผมสมมติว่า Shadow ของผมเนี่ยมันเจาะรูนะครับมันเพิ่ม stat อยู่ที่ 20 นั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นตัว DNA เนี่ยเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะเหมือนเคยทำมาอยู่สมมติว่าเป็นตัว DNA นะครับผมเห็นไหม stat มันจะเพิ่มที่ 40 เลยนั่นเองนะครับผมก็คือข้อดีแล้วก็ข้อแตกต่างของระหว่างตัวที่เจาะรูกับตัวที่ทำ DNA นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะแล้วก็มาที่อันนี้ก่อนเลยนะครับผมเป็นระบบแบบว่าทำ Demonic นั่นเองนะครับผมก็เป็นระบบ EVO แหละพูดง่ายๆเลยก็จะใช้ตัวแบบว่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจในแต่ละด่านนะครับว่าใช้ตัวจากไหนบ้างนั่นเองนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่แน่ๆเนี่ยมันต้องใช้แบบว่าตัว DY ที่ทำ DNA นั่นเองนะครับผมในการทำตัว Demonic นั่นเองนะครับผมก็คือบอกเลยว่าเสียเวลาแบบเยอะมากๆนะครับในการที่จะทำ Demonic แบบว่า 1 ตัวนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายที่ผมจะพาไปแนะนำก็คือตรง Challenge Hub ตรงนี้นั่นเองนะครับผมซึ่ง Challenge Hub ตรงนี้นะครับก็จะมีแค่ไม่กี่อย่างนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นระบบ Artifact นั่นเองนะครับผมซึ่งระบบ Artifact เนี่ยผมก็เคยอธิบายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับในการที่จะอัพหรือว่าอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็สามารถไปหาดูคลิปกันได้เนาะประมาณนี้เลยมาที่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นระบบ skin นั่นเองนะครับก็คือฝั่งขวาเนี่ยผมต้องการที่จะให้เป็นตัวนี้ตัวเดิมนั่นเองนะครับผมส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็น skin เข้าไปนั่นเองนะครับผมตัวที่ผมต้องการที่จะให้เป็น skin ตัวนี้ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะให้เป็นตัวที่ถูกเปลี่ยน skin นั่นเองเนาะตามที่เข้าใจนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมกดค้าไปเลยนะมันจะถามว่าyou sure ไหมที่จะเปลี่ยน skin อะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่ามันไม่สามารถย้อนคืนมาได้นั่นเองนะครับผมก็กด yes ไปเลย ตัวนี้นั่นเองนะครับผมที่ผมทำการเปลี่ยน skin มานั่นเองนะฮะสังเกตนะครับว่าพวก buff อะไรต่างๆมันก็จะยังอยู่นั่นเองนะครับผมส่วนหน้าตามันก็จะเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับพวกตัวที่แบบว่าเก่งๆของผมเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเป็น skin ชิระให้หมดเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ย DPS มันสูงนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ใครที่อยากจะเคลียร์ skin เนี่ยก็สามารถกดตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะ อ่ะมาที่ตู้สุดท้ายนั่นเองนะครับผมสุดท้ายแล้วหรือเปล่าถ้าผมไม่ลืมอะไรไปนะอ่ะตู้สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นตู้เซฟนะครับผมก็ตู้เซฟก็คือตู้เซฟนั่นเองนะครับผมก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนั่นเองนะฮะก็คือเราต้องการที่จะเก็บตัวไหนไว้แบบว่าในตู้เนี่ยก็สามารถยัดลงไปได้เลยนะครับผมสมมติว่าผมต้องการที่จะเก็บเจ้า Cursed Dragon King เนาะก็กด select ไปนะครับผมมันก็จะเก็บให้เป็นที่เรียบร้อยเห็นไหมประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็สมมุติว่าเราต้องการที่จะให้ตัวนี้มันออกมานั่นเองนะครับผมทำยังไงนะครับก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องกดเลือกตัวก่อนนั่นเองนะครับผมแล้วก็กด withdraw มานั่นเองนะครับกดอย่างนี้เลยนะตัวมันก็จะเข้ากระเป๋าเราเหมือนเดิมแล้วนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นั่นเองสำหรับตู้เซฟนั่นเองนะครับผมอ่ะมันผมจะลืมอีกระบบหนึ่งไปนั่นก็คือระบบไอ้ rank นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอไปSuper Island ก่อนนั่นเองนะฮะไอ้ระบบ rank นะครับมันก็จะสามารถอัพได้ตรงนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะอัพกดที่แบบว่า inventory เรานะแล้วก็สามารถเลือกของที่จะเอาไปอัพได้เลยนั่นเองนะครับผมก็คือสมมติว่าผมต้องการที่จะเอาอันนี้ไปอัพเนาะอ่ะมันก็จะขึ้นว่า บวก 3K PXP นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าค่าที่เราสามารถใช้อัพ rank นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมแล้วเราก็กดไปเลยนะแต่อันนี้คือ rank ผมมัน max อยู่แล้วไงก็คือมันไม่ขึ้นอยู่แล้ว ซึ่งเมื่อเราอัพ rank มาแล้วนะครับผมมันก็จะได้ของพวกนี้นั่นเองนะฮะท่านผู้ชม สามารถเอาแบบว่าหลายอย่างไปอัพได้เลยนะของผมก็จะใช้เป็นพวกหินโคลนซะส่วนใหญ่เนาะในการอัพนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่ามันได้แบบว่าค่าอัพค่อนข้างเยอะนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้เลยเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปการแนะนำระบบก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมก็สำหรับใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับผมสวัสดีครับ